ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำก็ยังให้จำ ว่า มันเจ็บแค่ไหน ให้เพลง ไปจาก เสียใจ ได้โปรดเธอไปจากฉัน ได้อยู่กับฉันต่อไป ไม่ถึงไหน
โอ้ย
ทิมตาโอ้ย
โอ้ยฮะ
หยอกหยอก
อืม
อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ต่อเลยคน
สวัสดีครับ
บอล
ที่สอง
โอ้เอาเรื่อง
อันนี้ เรื่องชื่อของ Little John เลยนะ
โอ้โหพี่บอย
เพลงแรกมาเกิดเลย
เอาเรื่องเลยอ่ะเกิดที่สุดเลยอ่ะ
เกิดปะ เกิดเพลงสองมา
เกิด
เพลงสามขอให้เจ้าแฟมเกิดบ้าง
ให้พี่แฟมให้พี่แฟมบ้าง
โอเค
โอ้โห
เริ่มกันที่กีตาร์ก่อนเลย
กีตาร์นะครับ
อืม
ยี่ห้อ
ESP ครับ
อ่า
เอ้ยไม่เห็นมี
เฮ้ย
ยี่ห้อ ESP เลยอ่ะ
อ๋อ มันคือรุ่นใหม่ของเขาครับ
ไม่ นี
โอเคโอเค
เป็น Standard Series ของ
่
ESP อันนี้คือ
ครับ
E2M2
อืม
สี Urban Camo ครับ
เฮ้ยโหนี่ทำกันบ้านมาพูดอย่างไวคล่อง
เฮ้ย มันรวดเร็วมันแบบกระฉับกระเฉงพี่บอล
ดูทุกคืนเลย เล็งไว้ก่อน
เล็งไว้แล้วใช่ไหมอืม
เจ้าตัวนี้สเปคคร่าวๆเป็นไงบ้างครับ
ครับ Body Alder ครับ
อื
คอ Maple
ม ฮะ
Fingerboard เป็น Ebony
ครับ แล้วก็ปิกอัพเป็น
ปิกอัพที่พี่เห็น
EMG 81
EMG แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหอูดอูดอีทอีทเลย
ดูนี่ดิ
ตัวนี้
ครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่งมา on เลย
ครับ
ตัวนี้ได้มากี่วันครับผม
น่าจะไม่เกิน5 วันครับ
เล่นไปกี่โชว์
เล่นไปโชว์เดียว
ของใหม่อีกแล้ว
ป้ายแดงไม่ต่างจากพี่แฟมเลยโอ้โห
ใช่ครับเปิดตูดมาเจอ
ป้ายแดงอีกแล้วโอ้
ป้ายแดงอีกแล้ว
ชอบอะไรพิเศษกับแบรนด์นี้ครับผม
อืม
ง่ายๆเลยคือผมชอบเมทัลลิก้า
อ๋อโอ้ยยาวเลยยาวเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับก็
ครับ
เล่นมาตั้งแต่เด็กประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบชอบค่ายนี้
มี story มีความทรงจำกับเขาใช่ไหมเพราะว่าเห็นพี่ปอนบอกว่าคุณพ่อก็
ใช่ใช่ ใช้ ESP
ใช่สิแน่นอนจริงๆ
ครับ
ต่อนี้หูฟัง
FiiO ครับเห
เฮ้ย
มือนแฟมเลย
แน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ใครป้ายยาอีก
แฟม <laughs> แฟมกับพี่มีน
<laughs> เดี๋ยวนะพี่มีนป้ายแฟ้มอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วพี่แฟ้มมาป้ายพี่บอยอีกทีหนึ่งอ้าวเป็นทอดๆกันไปพี่บอย
แฟมป้ายผม ครับ ใช่ครับ
โอเค FiiO JH5 ครับผม
JS5 ครับ
เสียงดีเสียงดีเสียงดี
ทั้งแก๊งทั้งแก๊ง
เสียงดีครับ
สายไม่ต้องโมหัวก็ไม่ต้องโมไม่ต้องโมอะไรเลยซื้อมาใช้ได้เลย
เดิมๆเฮ้ย
3,000 ฝ่า แค่นี้เองง่ายๆพร้อมส่ง
เอาเรื่องเอา
เยอะ
ที่ไหนเนี่ยพี่บอย
บอย59รู้จักไหมครับ ก่อนหน้านี้กีตาร์ที่ใช้หลักคือตัวไหนเพราะว่าเราเพิ่ง on ตัวนี้มา
อ่า
4-5 วันเพิ่งซื้อ
มีสองตัวด้วยนะครับเป็น
เป็นยี่ห้อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวน้องเทคเอามาให้เป็น LCD ครับ
โอ้โหเป็นไง
<laughs> ก็อยู่ในเครืออยู่ดี
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็คือเครือเดียวกันอยู่ดีครับ
ครับเป็น EC 1000สีSilver Sunburst ครับ
แม็กท่องมาอีกแล้วอย่างเงี้ยแม็กท่องมา
เป๊ะ ชอบเป๊ะอีกแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ครับอีกตัวกากาโลก็ Screaming Skull ครับ
โอ้โหเป๊ะเป๊ะข้อมูลมันทำการบ้านมา
โอ้ย ไฟเยอร์บอยเลยนะร้อนแรงเลยนะตัวนั้นน่ะโอ้โห
ปิ๊ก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 
แน่นอน
ก็ผมใช้เป็น
ที่รันอะไรขนาดนี้
โอ้โห
Jazz Tone 205
ทำไมมันเล็กขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยขอแว่นขยายหน่อยไหม
เดี๋ยวเซียนบอยฮะสักหนึ่งเซียนบอยสองสักหนึ่งฮะโอ้โห
โอ้โห อย่างเล็ก2 มิลนะต้องมีนะประมาณ2 มิลแล้วมันเล็กมาก
นี่ถ้าในวงการพระก็หลวงพ่อทวด
เออ
เม็ดแตง
ใช่ใช่
ไซส์นี้โอ้โห
เป็นแต่ง
แน่นอนจริง
มาต่อกันที่ เอฟเฟกครับผม
นะ
pedalboard
ครับผมตัวนี้เป็น Fractal FM9 ครับ
FM9
กี่วันเพิ่งซื้อมากี่วัน
ครับ
ได้ประมาณเดือน
โอ้โหสดอีกแล้ว
โอ้โหวงนี้เขา
ไม่เกิน
อันนี้
ป้ายแดง
ต้องบอกว่า Little John up เขาเรียกว่า
ทุก อย่าง
up scale ของใหม่หมดเลยทั้งคู่เลยนะ
เหมือนเรามาตอนเขายกพอดีนะพี่บอย
ใช่แล้วก็ทุกอย่างกีตาร์ชุดนี้ก็จะลุยยาวๆเอฟเฟกต์ชุดนี้ก็เพิ่งออกใหม่
ใช่ครับ
ออกใหม่เลย
ยาวๆเลย ก็ผมได้โอกาสที่จะมาถ่ายพอดีเลยแล้วก็เพิ่ง set sound กันเรียบร้อยกันไม่นานนี้เอง
ไม่นานมานี้
เพิ่งลงตัวนะ
โอเค
ใช่ครับ
เราใช้หลักๆกี่แบงค์เนี่ย
มีมันเป็น6 ซีนนะครับแต่แบบว่าของ
ครับ
crunch ผมจะเซตไว้3อย่างก็คือเป็นเอาไว้ rhythm แล้วก็เป็นถ้ากดอีกทีนึงเป็น dot delay แล้วก็ถ้าเหยียบค้างจะออกไปเป็นโซโล่ครับ
โอ้โห
แน่โอ้โหฟังก์ชั
มี system ด้วย
นเยอะอะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเหยียบเฉยๆเลยมีโฮ
มีโฮ
มีสองครั้งมี double tap โอ้โหรายการ
ใช่
เหลือกินใช้ฟังก์ชันให้ครบ
เหลือกินนะเหลือกิน
ใช่ใช่ครับ
มาต่อกันที่เริ่มกันที่นั่นเลยดีกว่าเสียง
ครับ
clean เลยดีกว่า
เสียง clean เนาะ
เพราะเสียง clean เราโดดเด่นหลายเพลงอยู่
โอเค
ครับ
ขึ้นท่อนคงท่อนขึ้น
โอ้โห
บรรเลงให้ดูหน่อย
ได้ครับเอาสุดใจแล้วกัน
จัดไปครับ
โดน volume นิดนึง
เฮ้ยนี่ตั้งสายปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เอ้ ย
เดี๋ยวก็ปัง
ตั้งสายโชว์นะโอ้โห
มีอันนี้มีคอรัสไหมหรือว่าดิบเลย
อันนี้หยอดไปหน่อยครับ
เอ้ยหยอดเหรอ
อ๋อมีหยอดมีคอรัสหยอดเข้ามาหน่อย
อันนี้ off
ในเพลงจริงๆมีคอรัสไหม
มีครับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าถ้าเบื่อก็
แสดงว่าแปะไว้หน่อย
เผื่อใครหลายคนแบบว่าเอ้ยงงว่ามีหรือไม่มีนะ
ครับ
หรือว่าเป็นฮาร์ดดิสก์เปล่าไม่มีคอรัส
มี
กีตาร์มีคอรัส
มีแน่นอนนะครับ
มี delay ไหม
ไม่ได้ใส่ครับใส่ไปแค่
ไม่ใส่โอเคเป็นคอรัส
tap tempo
คอรัสกับ reverb
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นะโอเค ได้มาต่อกันที่เขาเรียกว่า scene ที่สองนะ
scene ที่สอง
เอาหลัก
เป็น
โบ
ๆ Friedman
Friedman
ฟีดแมนนะ
น่าจะ BEOD ถ้าจะไม่ผิด
อ่ะโอเค B100 ใช่
เนี่ยไปอีกแล้วพี่บอย
B100 BEOD มันเอฟเฟกต์ก้อนนี่หว่าโอเค
อันนี้เป็น
เออ B100
B100 ครับ
เป็น crunch ใช่ไหมครับ
โอ้จีซะด้วย
ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเซอร์
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ชิล
BE100 Friedman อันนี้จะไปเล่นแบบศาสตร์นะครับเปิด
อืม
อ๋อเล่นคอร์ดครบใช่ไหมถ้าเป็นภาษาพี่คือคอร์ดครบคอร์ดครบสาย
อ่า คอร์ดเต็มคอร์ดเต็ม full position
โอเค
แล้วก็
dot delay
dot กดอีกทีเป็น dot
โอเค
แล้วก็โฮปั๊บอ๋อไม่ใช่โฮใช่ไหม
โซโล่ โอ้
โฮเป็น boost ครับ
โซโล่โซโล่
ใช่ครับ boost ก็จะเปิดรู้สึกจะใส่เป็น808ไปก้อนหนึ่ง
808 boost เข้าไปอีก
ให้มันติดมือขึ้น
อื
โอเคประมาณนี้ครับ
มโอเค
คมว่ะ
คมจริง
คมนะ
นะแล้วก็เล่นแบบอลันอย่างเงี้ยโอ้โหอาจารย์
แบบ เออคมคม
เอาเรื่อง
ด้วยปิกอัพที่มีความ
โอเค
เหนียวเหนียว
แรงแบบประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ lick ที่ชัดแม่งมีความคมแบบจากมอนิเตอร์นี่เออ
จริง riff ที่ใช่อีกโอ้โห
โอ้โหถูกต้องจัดเลย
โอเค
โอเค
นี่เมื่อกี้โซโล่ไปแล้วแล้วต่อ
ไปกันต่อ
channel ต่อไปนะครับเป็นผมชอบเสียง Rectifier ก็เลยเอามาใช้เลย
เฮ้ยนี่มันแก๊ง Mesa นี่หว่าเมื่อกี้ฝั่งนู้นก็
จริง
Mesa
Rectifier โอ้โห
อันนี้ก็ Mesa เหมือนกัน
ลองฟังดูนะครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้แบงค์เนี่ยมันจะมี drive หยอดไว้หน่อยแบบไว้เล่นแบบพวกอูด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 อีดอีดครับ
เพิ่มได้ เอาดูดิ พ่อแม่ช่วยผมดีนะ
อะไรมัน
เนี่ยเอาเรื่อง
ลงไปมุดซะโอ้โห
นี่เมทัลลิก้าของจริงนะเนี่ย นี่มันเคิร์กแฮมเมดเนี่ย
ไอ้เคยโคเบนไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา อ๋อมี boost โซโล่ให้มันเหนียวหน่อยให้มัน
นิดนึงนิดนึงคนนี้เขาสายเหนียวไง
ไว้เหมือน ไว้ boost ไว้ riff ครับแบบเหมือนที่ชาว
ชาว Rectifier เขาต้องมี
เขาต้องมีจริง
ใช่
808 หรือว่ามี TS9 สักก้อนที่แบบ
ก็ต้องบวกมา
หยอด
สักหน่อย
สักหน่อยนะ
เข้ามา
เอาไว้แบบ boost ขึ้นมา
ครับผม
หมดยัง
แล้วก็มีโซโล่มันฉันไม่ต้องการเหมือนสุดแต่ใจก็จะใช้ไอ
อืม
scene เท่าไหร่วะ scene 5ครับ
เป็น Rectify Lead
ใช่ครับ
อ๋อเป็น Mesa Lead
โอ เค
เหมือนกันครับ
โอเค
ครับ
ลองดู ประมาณนี้ครับ
โอเคโหเฉียบอ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฉียบ แล้วก็
Rectify Lead ดูชื่อเขาสิ
โทน โทนอันแรกกับอันนี้คือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย หมายว่าโซโล่อันแรกจะมีความคมแบบ
คมคมหน่อย
จัดๆโซโล่อันนี้มันจะมีความแบบ Mesa แบบมุนๆหน่อย
นะมันก็แบบ
แล้วก็มีเสี้ยนมีความหยาบที่มันหยาบโลนอ่ะ
กรีดขึ้นมาหน่อย
มันหยาบโลนเออ
กรีดกรีดเออกรีด
หยาบโลนนี่ดี
หยาบโลน
หน่อย
ดีหรือไม่ดี
เออหยาบโลนหยาบโลน หลักๆก็ประมาณนี้เลยแล้วก็แบงค์นี้ทั้งหมด
ประมาณนี้ครับ
run ทั้งโชว์ใช่ไหมครับ
ทั้งโชว์เลยครับ
ว้าว
ใครอยากได้โทนแบบนี้ก็มองไปที่ Mesa Rectifier น่าจะทั้งฝั่งนู้นจะเป็น
จริง
Mesa เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น Mark 5 เป็นถ้าใช้คำว่า
ทราบเหมือนกันใช่
Mark 5แล้วกันเพราะเขาคือจอห์นเพนจี
ใช่ใช่จานจอน
ฝั่งนี้ก็จะเป็น Rectifier มันก็จะมี Single Duo Triple Rectifier ก็
Rectifier อืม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 
หา Channel เอา ลองสังเกต gain ของปอนดูว่าปอนอาจจะเล่น gain ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามีความหยาบอะอยู่ในนี้แล้วก็มีความคมเป็นหลักเลย
ใช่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  แล้วไหนจะ boost เข้าไปอีก
เพื
808เข้าไปอี่ก
อความเหนียวไง
โอ้โห ติดนิ้วไม่เขาใช้คำพูดอย่างนั้นเลยนะเพราะติดนิ้ว น่าดูเลยปอน เอาแค่กีตาร์นะที่ติดนิ้วอะนะ
ครับ ครับผม
อย่างอื่นไม่เอา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อพี่บอยแล้วก็พี่แฟมเขา ความลับของ clean ก็นู่นเลยมาแชล
ใช่ใช่ใช่
พี่แฟมก็มี
เฮ้ยไอ้มาจะพูดถึงแล้วเรานี่แม่งตัวเอามาแชร์มาทำเสียงคลีน
ความลับของ clean
โอเค ประมาณนี้
ใช่ใช่
ครับ
ต่อเป็นสเตอร์
ประมาณนี้
สเตอร์ครับ
โอเคก็สเตอร์ทั้งคู่ ก็กีตาร์ก็ประมาณ4ลายของวงนี้
ใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็
เฮ้ยลืมสายสะพาย
นี่ นี่
มันโชว์หน่อยมันมีขึ้น
โชว์หน่อยโชว์หน่อยก่อน
อ๋ออ๋อ
มีลง
ปั๊บโอ้โห
อันนี้ตอนอูด
อันนี้จะมุดใช่ไหม
ใช่ตอนมุดครับ
มุด ปั๊บพอจะโซโล่ปั๊บอย่างเงี้ย
เออดึงขึ้นหน่อยแป๊บนึงนะครับหาก่อน
ลูดขึ้นมา ปูดหาก่อน
<laughs> โอเคมันก็สูงขึ้นหน่อย
นี่ เป็นไง
โอเค
เปียวฟ้าวเลยพี่บอล
โอเคครับผมเรียบร้อยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเล่นสด
ครับ
ขอบคุณครับ
เสียใจ ได้โปรดเธอไปจากฉันมา แม้ทางข้างหน้าจากนี้จะดีหรือร้าย แต่อยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไป ไม่ถึงไหนคนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ มันคงจะเกินเยียวยา เธอจะหนีฉันไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตากับคนอย่างฉัน คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแรงเลือดลอยแล้วแหละ มันคงจะเกินเยียวยา เธอจะหนีฉันไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่พาเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตากับคนอย่างที่ฉัน เลื่อนลอย มันคงจะเกินเยียวยา ความปวดร้าวคือนานวันนี้ต้องจากกันไปแต่ใจยังรัก ขอบคุณที่พาเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตากับคนอย่างฉัน ไป จากฉันได้แล้วมันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไป จากฉันให้ไว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อยอย่ารั้งฉัน สิ่งที่ตัวเธอกล้าทำในวันนี้ ไป จากฉันได้แล้ว ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก่ใคร สิ่งที่เธอทำ ก็ยังให้จำ ว่า มันเจ็บแค่ไหน ให้เพลง ไป จากฉันให้ไว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อยอย่ารั้งฉัน สิ่งที่ฉันขอเธอไว้ ไป จากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก่ใคร สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไปจากฉันให้ไว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อยอย่ารั้งฉัน สิ่งที่ตัวเธอกระทำในวันนี้ ในวัน นี้ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้า อย่าให้ใครแม่งมาทำร้ายหัวใจเราได้อีก พวกเรา Little John ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ โอ้ ขอบคุณครับ